มันเป็นปัญหาของอาร์เซนอลนะ แต่เป็นปัญหาที่ผมอิจฉาก็คือ
อืม
จัดแนวรุกยังไง
เลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูก เมื่อวานมาร์ติเนลลี่ยิง ทอสซายิง
อ่า
ไหนๆก็จะมีมาดูเอเก้อีกที่คนชมนะว่าเล่นดี
ใช
ยังมี่ซาก้าที่บาดเจ็บอีก ถ้าซาก้ากลับมา
โอ้โห
ฮาวเวิร์ดกลับมาเชซุสกลับมาเนี่ย
ปวดหัวเลย
สามแนวรุกพี่ประกาศเลือกใคร
โอ้ยเลือกไม่ถูกเลยหน้าเป้าแน่นอนไปก่อนเลยเยเคเรสลอยตัวลอยตัวเออลอยตัวมาทางขวาตอนนี้มีมาดูเก้ที่ฟอร์มโดดเด่นเนาะแต่ส่วนตัวยังอยากให้ยึดซาก้าเป็นตัวหลักเพราะเขาเป็นตัวหลักของทีมมาโดยตลอดแล้วจังหวะสุดท้ายของมาดูเก้ยังไม่พอใจเท่าไหร่ทางด้านซาก้าเนี่ยคือจังหวะสุดท้ายเขาสามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ดีกว่ามาดูเก้แต่ก็สามารถเอามาดูเก้มากดดันในบางเกมได้เรียกว่าเป็นเปลี่ยนเกมกันได้แล้วกัน
โอ้โหจอง ไปแล้ว อืม อืม ครับ แทนกันได้
ทดแทนกันได้แต่ตัวหลักขอยึดซาก้าไว้ก่อน
แล้วมาร์ตี้กับเอเซ่ล่ะ
โอ้โหซ้ายมือนี่ปวดหัวเลย
<laughs> เออ เอาใครดีอะ
เพราะว่าอะถ้าดูตามฟอร์มนะเอเซ่ก็ยังไม่ได้โชว์อะไรมากมายตั้งแต่ย้ายมาอาร์เซนอลแต่จากที่เคยดูคริสตัลพาเลซมาเชื่อว่าเขาทำได้ดีกว่านี้เชื่อว่ามีของกว่านี้ตัวหลักขอยึดเอเซ่ไปก่อนแล้วกันให้โอกาสเมื่อคืนดูมาดีเดทอสซา
ครับ อืม อ่า
เหมาะจะเป็น super sub ลงมาเปลี่ยนเกมอื
อ่าซึ่งแสดงให้เห็นไปแล้ว
ม ใช
นะครับซึ่งในมุมของพี่ประกาศนะ
่
ก็จะมี
เอเซ
เอเซ่ฝั่งซ้าย
่
มีโยเคเรสหน้าเป้า แล้วก็ฝั่งขวาเป็นบูคาโยซาก้า
อ่า ถูกต้อง
เห็นด้วยแบบพี่ประกาศไหมลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ
ค่ะ